ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับที่ถามกันเข้ามาว่า อ่าอยากจะเปิดแคร้งคลัตช์นะครับอยากจะเปิดแคร้งคลัตช์ นะครับซ่อมบำรุงในห้องคลัตช์ นะครับสำหรับรถหม้อน้ำนะครับจำเป็นต้องปล่อยน้ำไหม นะครับเพื่อนๆจำเป็นต้องปล่อยน้ำออกจากหม้อน้ำหรือเปล่านะครับต้องทำการถ่ายน้ำไหมนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวจะเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับแล้วก็มีรุ่นไหนบ้างนะครับที่ อ่าไม่จำเป็นต้องไปปล่อยน้ำหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆนะครับก็จำได้ไม่กี่รุ่นหรอกนะครับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับในรถเกียร์ของ อ่าสมัยก่อนๆนะครับรถเกียร์ของสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆที่เป็นหม้อน้ำนะ อ่าโดยปกติแล้วนะครับปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะวางอยู่ในห้อง อ่าคลัตช์นะครับโดยอาศัยชุดเพลาข้อเหวี่ยงเป็นตัวขับปั๊มนะครับขับปั๊มน้ำนั่นแหละนะครับมันจะมีเฟืองข้างในเข้าไปให้เพลาข้อเหวี่ยงหมุนนะครับฝั่งข้างนอกก็จะเป็นใบพัดปั๊มน้ำนะครับโดยการดูดน้ำ นะครับดูดน้ำจากหม้อน้ำเข้ามาที่ปั๊มน้ำนะครับ ดูดน้ำจากหม้อน้ำเข้ามาที่ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำก็จะดันน้ำเข้าไปที่เสือสูบนะครับ อ่านะครับนี่ อันนี้ท่อน้ำเข้านะครับอันนี้ท่อน้ำออกนะครับน้ำออกไปที่เสือสูบนะครับเพื่อนๆน้ำก็จะไปอ่าระบายความร้อนของ เสือสูบนะครับบริเวณที่อ่า ลูกสูบมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับน้ำจะเข้าไปอยู่โดยรอบเสือสูบนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าแล้วก็น้ำก็จะขึ้นไปที่ฝาสูบนะครับ ไประบายความร้อนบริเวณห้องเผาไหม้นะครับบริเวณห้องเผาไหม้แล้วก็ น้ำนะครับก็จะออกมาจากฝาสูบนะครับ ในรถ ได้หลายรุ่นนะครับน้ำที่ออกมาจากฝาสูบ นะครับน้ำที่ออกมาจากฝาสูบนะ จะมาผ่านไอ้ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเทอร์โมสตัตนะครับเพื่อนๆเทอร์โมสตัตหรือว่าวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำนะครับ อ่ามันทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อนๆผ่านวาล์วน้ำแล้วนะครับก็จะมาที่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนแล้วก็จะหมุนวนเวียนกันอยู่ลักษณะแบบนี้ นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของระบบน้ำนะครับแล้วก็ปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาในรถที่ อ่าเป็นรถหม้อน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ น้ำที่เขานำอ่ารถที่เป็นใช้ระบบระบายความร้อนหม้อในด้วยหม้อด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่าเอาน้ำ นะครับ ไประบายความร้อนภายในแล้วก็นำออกมากับ นำน้ำกลับออกมาเพื่อที่จะลดความร้อนหรืออุณหภูมิของน้ำแล้วก็นำวนเวียนกลับไปใช้ใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อ การใช้งานที่ ยาวนานผ่านไปนะครับเพื่อนๆตรงนี้ นะครับตรงปั๊มน้ำนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีซิลอยู่นะครับ สองชุดนะครับมีซิลอยู่สองชุดทุกรุ่นนั่นแหละนะครับมันจะมีซิลสองชุดนะ อ่ารถที่เป็นปั๊มน้ำอ่ะนะครับมันจะมีซิลสองชุดนะครับ ซิลชุดแรกนะครับเพื่อนๆ ซิลชุดแรกจะอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆมันจะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีท่อระบายท่อหนึ่งนะครับมันจะเป็นสองห้องนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นสองห้องนะครับ ห้องข้างในก็จะมีซิลอีกตัวหนึ่งเป็นซิลกันกันน้ำมันรั่วนะครับมันจะมีซิลซิลปั๊มน้ำตัวในนะครับเป็นตัวเล็กกันน้ำมันเครื่องรั่วออกมานะครับเพื่อนๆถ้า อ่าสายระบายตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีน้ำมันเครื่องหยดนั่นหมายความว่าไอซิลตัวในมันรั่วออกมานะครับเพื่อนๆรั่วออกมาแล้วมันก็จะหยดทิ้งนะครับ แล้วก็จะมีชุดซิลปั๊มน้ำนะครับซิลปั๊มน้ำตรงนี้นะครับก็คือเป็นซิลป้องกัน น้ำรั่วนะครับเพื่อนๆถ้ามีน้ำรั่วออกตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าซิลปั๊มน้ำชุดนอกนี่แหละมันรั่วนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นในการที่เราจะถอดซ่อมนะครับรถที่วางปั๊มน้ำไว้ นะครับรถที่วางปั๊มน้ำไว้ห้องคลัตช์จะต้องทำการปล่อยน้ำทุกคันนะครับเพื่อนๆรถที่วางปั๊ม รถที่วางปั๊มน้ำไว้ห้องคลัตช์จะต้องทำการถ่ายน้ำทุกคันนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราจะเปิดซ่อมห้องคลัตช์เปลี่ยนชุดคลัตช์นะครับเพื่อนๆต้องทำการปล่อยน้ำก่อนนะครับ อ่า ทีนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้มันก็จะมีปัญหา เข้ามานะครับก็คือน้ำเข้าเครื่องนะครับปัญหาของคำว่าน้ำเข้าเครื่องนะครับน้ำเข้าเครื่องมันเข้าไปได้สองทางนะครับเพื่อนๆน้ำที่จะเข้าไปในห้องเครื่องนี่แหละมันเข้าได้สองทาง นะครับเพื่อนๆทางแรกก็คือ ซิลปั๊มน้ำรั่วนะครับ ซิลปั๊มน้ำรั่วแล้วก็ไหลเข้าไป ผ่านซิลกันน้ำมันเครื่องไหลเข้าไปนะครับเข้าไปในห้องเครื่องนะครับประเด็นแรกเลยนะครับแล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะถามมาอีกแหละว่าเอ้า ก็ไหนว่ามันแบ่งห้องให้ระบายทิ้งอ่ะทำไมมันรั่วเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับบางที บางทีไอ้รูตัวนี้เพื่อนๆก็ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ ขี้โคลนไปอุดไปตันมันหรือว่า มันเป็นสุญญากาศบางทีมันไม่มีช่องทางอากาศเข้าช่องทางอากาศออกน้ำมันมันก็จะไปค้างอยู่ห้องตรงกลาง นะครับพอน้ำน้ำ มาน้ำมาค้างอยู่ห้องตรงกลางนะครับเพื่อนๆนะครับ มันก็จะค่อยๆไหลซึมเข้าไปผ่านซิลกันน้ำมันเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับมันก็จะเข้าไปท่วมอยู่ในห้องเครื่องนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่าหม้อน้ำมันอยู่สูงกว่านะครับหม้อน้ำมันอยู่สูงกว่า ดังนั้นแรงดันที่จะดันเข้าไปในห้องเครื่องมันมีเยอะกว่านะครับมันก็เลยทำให้น้ำสามารถเข้าไปในห้องเครื่องได้นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วแล้วก็ในมุมกลับกันนะครับในมุมกลับกันก็เหมือนกันแหละนะครับเพื่อนๆ นะครับบางครั้งบางที นะครับบางครั้งบางทีนะครับไอ้ท่อระบายของตัวเครื่องมันอุดตัน แรงอัดอยู่ข้างในนะครับมันดันมันอาจจะดันน้ำมันเครื่องนะครับดันน้ำมันเครื่องขึ้นไปที่หม้อน้ำได้เหมือนกันนะครับก็ต้องอ่าพิจารณาตรงนี้นะครับก่อนเลยในเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น น้ำเข้าเครื่องหรือน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับดูตรงที่ปั๊มน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่น้ำนะครับที่น้ำเข้าไปในห้องเครื่องได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือมันเข้าทางประเก็นฝาสูบรั่วนะครับประเก็นฝาสูบรั่วประเก็นฝาสูบแตกนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็รถบางรุ่นนะครับ ไอ้ตรงบางบางรุ่นน่ะน้ำมันเข้าตรงแคร้งนะครับเข้าแคร้งแล้วก็ขึ้นไปเสือสูบด้านล่างบางทีประเก็นตรง ตรงเนี้ยมันรั่วนะครับประเก็นตรงแต่ประเก็นเสือสูบมันรั่วน้ำมันก็เข้าเครื่องได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ นะครับอันนี้ก็คือระบบน้ำถ้าน้ำเข้าเครื่องน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำก็เช็คอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆมีอีกส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานั่นแหละนะครับไอ้เทอร์โมสตัทมันมีหน้าที่อะไรนะครับเพื่อนๆ เทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัท หน้าที่ของเขาก็คือควบคุมอุณหภูมินะครับเพื่อนๆควบคุมอุณหภูมินะครับ ถ้าเครื่องยนต์ไม่ร้อนนะครับก็จะกำหนดอุณหภูมิมาน่าจะประมาณ อ่าแปดสิบห้าองศานะครับ อุณหภูมิน้ำได้ประมาณแปดสิบห้าองศาน่าจะประมาณนี้นะครับผมจำไม่ผิดอุณหภูมิแปดสิบห้าองศาวาล์วเริ่มเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับวาล์วจะเปิดตัววาล์วน้ำจะเปิดตัวให้น้ำเวียนในระบบได้เต็มที่ก็น่าจะประมาณ อ่าเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบองศานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ของวาล์วน้ำนะครับ ก็คือเป็นตัวควบคุมให้น้ำมีอุณหภูมิที่เหมาะพอเหมาะพอดีให้อุณหภูมิเครื่องมี อ่าความพอเหมาะพอดีนั่นเองนะครับก็คืออ่าหน้าที่ของวาล์วน้ำนะครับทีนี้ในรถ อ่าหลายๆรุ่นนะครับ ในรถหลายๆรุ่นอย่างเช่น Spark หนึ่งสามห้า เอ็กซ์ วัน อาร์ นะครับ ตระกูลใหม่ๆออกที่ออกมาของ Yamaha นะครับในรุ่นใหม่ๆที่ออกมาของ Yamaha ปั๊มน้ำจะมาอยู่ตรงแคมนะครับปั๊มน้ำจะมาอยู่ตรงแคมนะครับดังนั้นไอ้รถพวกนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆ เปิดห้องคลัตช์เพื่อนๆไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับปั๊มน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆยุ่งเกี่ยวกับการตั้งบงตั้งวาล์วตั้ง mark อะไรพวกนี้ อ่ามันจะไปยุ่งเกี่ยวกันแล้วนะครับเพราะว่าอ่าไอ้ปั๊มน้ำมันมาวางอยู่ตรงแคมนะครับเพื่อนๆนะครับก็ อ่าซีลปั๊มน้ำก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ยังมีซีลตัวนอกตัวในเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันวางคนละตำแหน่งกันเฉยๆนะครับในตระกูลยามาฮ่ารุ่นใหม่ๆตั้งแต่ Spark หนึ่งสามห้าขึ้นไปนะ นะครับ ปั๊มน้ำจะมาวางอยู่ตรงแคมนะครับฝาปิดแคมเลย นะครับเพื่อนๆดังนั้นก็พิจารณากันเอานะครับ ว่าเวลาเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนซิลเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเฉพาะซิล อ่าปั๊มน้ำหรือเปิดแข้งคลัตช์หรือ อ่าหรือเปลี่ยนซิลตัวในไปพร้อมกันทีเดียวให้จบนะครับ เพื่อนๆก็พิจารณาเอานะครับเพื่อนๆเอา นะครับในเมื่อเพื่อนๆถามมาก็อย่างที่บอกไว้นะครับรถรุ่นไหนที่ปั๊มน้ำไปวางอยู่ตรงแข้งคลัตช์นะครับเพื่อนๆรถรุ่นไหนที่ปั๊มน้ำไปวางอยู่ตรงแข้งคลัตช์เพื่อนๆต้องได้ทำการถ่ายน้ำออกก่อนนะครับเพื่อนๆยกเว้น อ่าในตระกูลยามาฮ่ารุ่นใหม่ๆนะครับอ่าปั๊มน้ำจะมาวางอยู่ตรงแคมอันนี้ก็ ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะครับอ่าเราจะเปิดห้องคลัตช์ก็เปิดได้เลยนะครับ ถ้าเพราะว่าปั๊มน้ำมันไม่ได้ไปอ่าไม่ได้ไปอยู่ตรงห้องคลัตช์แล้วนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้นะครับก็ อ่าเพื่อนๆถามมาก็เอามาตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะ อ่านำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆอ่าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ